ห้ามบอกเลยว่าลงทุนทำอะไรลงไปแล้วไม่หวังผล ทุกคนหวังผลกันทั้งนั้นครับ การลงทุนครับมันมีการลงทุนอยู่หลายๆแบบเลยแต่ที่เราลงทุนไปน่ะมันเพื่ออะไรเพื่อกำไรหรือว่าเพื่อความสะใจ ถ้าพูดถึงทุนพูดถึงการลงทุนเนี่ยทุกๆคนก็จะนึกถึงเรื่องอะไร ใช้อะไรในการลงทุน เงินใช่ไหมเงินเท่านั้นคือการลงทุนแต่จริงๆมันไม่ใช่มันมีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะสำหรับทุนนะครับมันมีเรื่องของเวลาอาชีพมิตรภาพครอบครัวสุขภาพหรือแม้กระทั่งทุนชีวิต แล้วถ้าผมเอาสิ่งที่เราเรียกว่าทุนเนี่ยมาใช้ล่ะมันจะเป็นยังไงอาทิเช่นถ้าผมลงทุนด้วยเงินสิ่งที่ผมอยากจะได้กลับมาคืออะไรใช่ครับเวลครับคือความมั่งคั่งถ้าผมลงทุนด้วยเวลาผมอยากได้อะไรกลับมาอนาคตหรือแม้กระทั่งถ้าผมลงทุนความเหน็ดเหนื่อยลงทุนออกกำลังกายเนี่ยผมอยากได้อะไรสุขภาพ นี่คือเรื่องราวของการลงทุนลงอะไรไปแล้วเราก็หวังจะได้อันนั้นกลับมาแล้วมันคุ้มไหมเล่ากับการลงทุนวันนี้มีเรื่องเล่าอยู่ว่าถ้าเราอยู่ในห้องมืดๆมีแค่ไฟแช็กแต่ไฟแช็กอ่ะมันสว่างไม่พอที่จะหาของมีค่ายกตัวอย่างว่าของมีค่าอาจจะอนุมานว่ามันคือเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ไอเหรียญนั้นมันมีค่ามากๆเลยหรืออาจจะไม่มีค่าก็ไม่รู้แล้วสิ่งที่ผมมีคืออะไรผมมีไฟแช็ก ผมมีเงินอยู่ปึกหนึ่ง ผมเผาเงินเผาให้มันเกิดแสงสว่างมากๆยิ่งขึ้นเพื่อที่จะหาเหรียญทองหรือว่าเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งในนั้นแต่ไม่รู้หรอกว่าไอเหรียญนั้นน่ะเวลามันได้มาแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าลงทุนอะไรถ้ายังไม่รู้ค่าของเหรียญนั้นที่เราเผาเงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะหามันจริงมันไม่ใช่แค่เงินหรอกเผาเวลาชีวิตเผาเวลาสุขภาพเผามิตรภาพเผาครอบครัวแต่พอเราได้สิ่งนั้นมาเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มบางคนอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆครับเพื่ออะไรอยากจะให้มันสุขสบายให้มันโอ่อ่ามันมีครอบครัวที่มันชุ่มชื่นหัวใจได้ไว้มีบ้านใหญ่ได้ครอบครัวใหญ่ๆอยู่ด้วยกันบางคนออกกำลังกายอยากได้หุ่นดีอยากได้สุขภาพที่ดีแต่บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องคุ้มค่ามากก็ได้มันเป็นผลเรื่องของความสะใจเว้ยยกตัวอย่างเช่นถ้าซื้อต้นไม้ใหญ่ๆมาถามว่าต้นไม้ให้อะไรให้ร่มเงาซื้อต้นไม้บางต้นเป็นแสนแสนก็มีนะบางต้นเป็นล้านก็มีอะร่มเงาก็ไม่ได้บางต้นล้านหนึ่งมีแค่นี้เองแค่นี้แค่นี้ ซึ่งอะไรได้ออกมาแล้วมันคือเรื่องราวของความภูมิใจได้ อิ่มเอิบกับความเป็นมันได้เป็นหนึ่งเดียวได้เป็นอะไรของมันสักอย่างคือได้เสพในความเป็นธรรมชาติของต้นไม้บางคนซื้อเหล้ามาขวดหนึ่ง หลายหมื่นบาทกินคือเมาเหมือนกันเมาอาจจะเมาไม่เหมือนกันก็ได้อันนึงอาจจะเมาแล้ว ไม่ปวดหัวหรือเมาแล้วปวดหัวหรืออะไรแต่ว่าเขาก็ลงทุนไปอ่ะคือด้วยเงินหลายๆบาทเพื่อที่จะซื้อเหล้าแพงๆมากินนี่อันนี้คือบางอย่างก็ไม่มีประโยชน์นะบางอย่างมันเป็นเพื่อความสะใจทุกการลงทุนมันต้องหวังผลไปทำบุญบอกว่าทำบุญแบบไม่หวังผลอะไรเลย ไม่จริงอ่ะอธิษฐานหรือเปล่าเวลาทำบุญทำจริงเอาบางคนมันจะมีน้อยคนมากที่แบบว่าไม่ยอมอธิษฐานอะไรเลยคือทำบุญไปอย่างนั้นอ่ะแต่เพื่ออะไรทำบุญชาตินี้จะได้ไปสบายชาติหน้าไง <laughs> อันนี้ก็คือหวังผลคือไม่เอาชาตินี้ก็ได้วะขอไปชาติหน้าก็ยังได้อันนี้ก็คือคุณก็หวังผลมันเป็นการลงทุนคือไม่ได้ชาตินี้ก็เอาชาติหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นห้ามบอกเลยว่าลงทุนทำอะไรลงไปแล้วไม่หวังผลทุกคนหวังผลกันทั้งนั้นครับผมอยากจะบอกว่าทุกๆครั้งที่เราลงทุนมันมี action มันก็จะมี reaction เสมอนะครับเพราะฉะนั้นต้องลงทุนครับถ้าคุณคิดว่าผลของมันดีแล้วคุ้มแล้วทำครับสัปดาห์นี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมจิรพัฒน์ Light Up Your Business สวัสดีครับ